สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ มา ฮอด สำนักงานแล้วค่ะ ออกจากห้องพักมาบ่ไกลกันนะคะบ่ไกลก็ ออกมาประมาณเที่ยงนะคะ เช็คเอาท์เที่ยงก็กินข้าวกินน้ำนะคะ เตรียมมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทีมงานก็ ตอนนี้กำลังลองไมค์อยู่ค่ะ เพราะว่า <laughs> ไมค์มื้อวานนี้อยากบอกก็เลย มีเวลาไอ้หนุ่มก็เลยพา นะคะเซตไมค์ไว้นะคะ ของแต่ละท่าน น้องเตย น้องแคม น้องวินเนอร์ น้านิงนะคะ นักร้องทุกท่าน ส่วนน้องเคสกับน้องปุ้ย แล้วก็น้องน้ำตาล น้องกบกิจนะคะ อยู่กับบอสนะคะ
4 5 6 7 8ทดสอบทดสอบเช็คเช็ค
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับเช็คเช็คทดสอบทดสอบทดสอบ
จ้า อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็เตรียม นี่อยู่ค่ะ ตั้งเครื่องดนตรีว่าเฮาเพิ่นให้เฮาซ้อมก่อนนะคะ
สองหนึ่งสอง
จากนี้ได้จะส่งลากแบนจะเข้าสู่
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็คทดสอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็ค
เริ่มแบ่งกันแล้ว
เช็คเช็คทดสอบ หนึ่งสองสามสี่
ตื่นเต้นไหมคะ
ทดสอบ
ตื่นเต้นน้ำไม่แม่
ตื่นเต้นน้ำไมมันบ่ย่านไมค์บ่ดัง
เช็คทดสอบ
ย่านไมค์เบาว่าซั่น
ทดสอบทดสอบเช็ค
เพื่อนน้องๆนำ
แม่นแม่น
แปด
เพื่อนนี่บอก
บ่ได้ยินเลย บ่ได้ยินเสียงหยังเลยค่ะเมื่อคืนนี้ต้องมาเซตไมค์ไว้ก่อน ต้องมาเซตไมค์ไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็เสียงเบา อันเพิ่นว่ามือมีเพิ่นไปกินข้าวว่าซั่น <laughs> ก็เลยรอกันอยู่นะคะ ว้าวอาจารย์ณะนี่เสียงดังกว่าหมู่เลย แม่ยุ้ยก็มาฮอดแล้วนะคะ ทีม costume มาถึงแล้วนะคะ ทีมตลกก็มาถึงแล้ว แดนเซอร์มาฮอดแล้วค่ะ เมรี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยบ่
เมื่อยสิหลับเลย พากันนอนอยู่ไสเมื่อคืนนี่
อันเพิ่นจองรีสอร์ทให้อยู่อันสุวรรณารีสอร์ทเนี่ยค่ะอยู่ใกล้ๆ
อ๋อ
เมื่อคืนนี้
บ่ได้มา มามื้อเช้านี้
มามื้อเช้า
มาฮอดตั้งแต่เที่ยงแล้ว แล้วออกไปกินข้าวกินน้ำกันเลยกลับมา
จ้า
พักผ่อน
กินข้าวแล้วเนาะ
ข้าวแล้วไปนี่
แล้วจ้ะ
ทีมงานเราไปใส่เบิดนี่
ก็นี่นู่น แต่ว่าบอสยังไม่มา
เอาพวกอันนั้นใส่พวกอันนั้นแดนเซอร์พวกไอ้
แดนเซอร์กะ
พวก costume แม่
อ๋อเพิ่นออกไปกินข้าว
เอาเพิ่นเข้ามา
เพิ่นเข้ามาแล้วเอาของลงไว้แล้ว ก็เลยออกไปกินข้าวกันนะคะ
เอาบีทไม่ได้ออกไปกับเขาบอก
นะคะทีมงานของเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่าน มาฮอดแล้ว มาฮอดจอดถึงแล้วค่ะ อู้นักดนตรีก็อยู่หม้องพู้น นักดนตรีเล่นอยู่ข้างล่างนะจ๊ะเล่นอยู่ข้างล่างโอ๊ยจะบอกอิหยังไทยผสมลาวอยู่ข้อยก็ได้ <laughs> อาจารย์นักดนตรีเล่นอยู่ข้างล่างนะคะ เวทีก็จะมีเฉพาะนักแสดงนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วจ้า แต่ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่เอาอหย่างใส่เครื่องประดงเครื่องประดับยังไม่ใส่ค่ะพี่น้องแต่งพี่แต่งหน้าเสร็จนะคะ
เป็นอย่าง รวบตึงไปเลยบ่ต้องเฮ็ดแวกเฮ็ดหยัง
ตอนนี้น้องนนท์กำลังไดผมทำทรงผมให้เต้าอ้วนอยู่นะคะ เต้าแก้ม เตยลังเหมือนเนาะ กำลังเฮ็ดทรงผมให้น้องเตยอยู่ นานิงเฮ็ดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ อันนี้น้องนนท์กำลังเซ็ตผมให้เต้าอ้วนอยู่ และอันนี้ก็จะเป็นน้องทีมกับน้องแน็กนะคะทำแต่งหน้าทำผมให้น้องโกกีกับน้องน้ำตาล
ทำพี่เขาดีๆนนท์อย่าเลียปากเลียอะไรไปด้วยลูก
เสร็จงานแล้วจ้าพี่น้องจ้ากำลัง เตรียมตัว เดินทางกลับเก็บข้าวเก็บของ นะคะ ขึ้นรถ ขึ้นลาเรียบร้อยเบิดทุกอย่างนะคะ รอ เดินทาง เป็นจั่งใดแน่ค่ะมื้อนี้ม่วนแน่บ่น้อ <laughs> อันพูดทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็ คือเก่าค่ะพี่น้องแม่นว่าร่างกายสิ อ่อนแอ
ล้มค้างฟ้อนอ่อนๆแม่น
ลูกชายอารมณ์ค้างติ ม่วนหลายเนาะเต้ยหลาย
ม่วนเต้ยฟ้อนอ่อนๆจังว่า
เฮ้ ยฟ้อนอ่อนๆพุ่นน่ะฟ้อนแบบนางเอกนางเอก
บ่มีเดาดอกบ่มีเดาเดามันบ่แม่นนางเอกแม่นต้องฟ้อนอ่อนๆย่อ
แม่นบ่ เออนางเอก โอ้นางเอกหมอลำหมู่เขาต้องฟ้อนแบบนี้บ่
แม่นเดาบ่ได้บ่มีการเดา คัก ผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรพลาดอีหลีงวดนี้
เนาะม่วนคักเด้อ
ม่วนครับ
ม่วนแฮง
นาริตาไล่ก็สิม่วนรอบต่อไปก็สิม่วนคือกัน
นาริ รอบต่อไปแฮงแต่สิม่วนอุ้ยท็อปไลน์มาหลายนี่
แม่น ฟ้อนอ่อนๆคือกัน
ฟ้อนอ่อนๆเห็นแต่ไปเต้นอยู่หน้าฮ้านกับตากล้องพุ่นน่ะ
แม่น บ่ น้องชายตอนน่ะ
ติ
แม่นน้องชายมา
โอ้ยหมู่เขาเล่นดนตรีจั่งใดมีอ้ายหนึ่งไปเต้นอยู่กับตากล้องพู้นแหม
น้องชายวันเกิดน้องชายเพิ่นม่วนหลายนะวันเกิดแม่น
แม่นอยู่บ่ วันเกิดน้องชาย
แม่นๆ
วันเกิดไผล่ะ
วันเกิดน้องชายผมนี่ล่ะ
โอ้ติ
ผมบ่ได้มาเดะมื้อนั้น
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยเสียดายเนาะตำบ่อยู่
เสียดายครับ จักเพลงมื้อนี้ร้องจักเพลงมื้อนี้
นับบ่ได้ รู้แต่ว่าแล่นเปลี่ยนชุดอยู่3-4รอบพู้นน่ะ
เอ้ ยแม่นอยู่บ่มันร้องเพลงสองเพลงหนึ่งบ่แม่นมื้อนี้
โอ๊ยงืดหลายแล่นเปลี่ยนชุดอยู่ว่าซั้น
ม่วนม่วนม่วนครับ
หือม่วนม่วนม่วน
ม่วนอีหลี
สนุกสนานค่ะพี่น้องค่ะ
สมชื่อสมลาสมซาสมลือดอก
สมซาสมลือ
แม่นครับสมซาสมลือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ของจริงอีหลี
งามบ่ผู้สาว
โอ้ย นี่ดิผู้สาว
พุ่นน่ะไปซอยแม่จูนพุ่นน่ะ
โอ้ยผู้สาวตัวนี้โอ้ย
เออ ฮู้จักซอยผู้สาวนี่แม่พุ่นน่ะ
หาผู้สาวคันไม้อยู่
ไปรถตู้
ทีมคอสตูมกำลังเก็บของอยู่ค่ะพี่น้อง พอลุงกับป้าต่อยกันซอยกัน โอ้ย ป๊าดโดมเพิ่นใหญ่คัก พ่อใหญ่พร ตอนนี้ก็แวะปั๊มน้ำมันนะคะ ออกจากเชียงยืนมาได้นิดนึงก็ เดี๋ยวแวะหาอะไรกินก่อนหน้าก็บ่ทันได้ล้างอยู่ โอ้ยบ่ทันได้ล้างหน้าเลยนะคะ เรากำลังแวะหาของกินกันอยู่ พี่พรไปเข้าห้องน้ำนะคะ ไอ้หนุ่มเขาไปซื้อของกิน ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ พี่น้องค่ะ เทิงม่วนเทิงเมื่อยนะคะ ก็เต็มที่กับทุกงานนะคะ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> หักแบบ เห็นความฮักของFC นะคะบ้านแสงทองฟินแลนด์เลยแบบเพิ่นโอ้โฮสุดยอดจริง ๆ นะคะ นำมาให้กำลังใจแบบเติม <laughs> ดีใจหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้น้องมีดีใจหลายแบบ โอเคแบบ คือเรารู้ว่าร่างกายเรา มันประมาณใดนะคะแล้วบัดนี้ก็ โอเคมีพี่ๆมีแม่ๆนะคะมาให้กำลังใจแล้วน้องมีก็รู้สึกว่าโอ้โฮดีใจจังเลย ดีใจที่สุดเลย <laughs> แล้วก็ ทีมงานทุกท่านนะคะก็ตั้งใจเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะคะ อ้ายพรเลาไปเข้าห้องน้ำอยู่จ้ะ ได้หยังแหน่แนวเพิ่มพลัง
แจ็คกาแฟได้เอ็มลงเอ็มร้อยครับ
ไปฮอดบ้านแจ้งพอดีแหล้วเนาะ <laughs>
ว่าจะแจ้งแล้วขั้นตอนนี้แล้วนะครับ
แม่น <chuckles> ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ไอ้หนุ่มนั่งกับไผแหน่น่ะ
นี่น้องแคม ไอ้สัน
จ้ะ
ครับ ไอ้วินเนอร์กลับพร้อมแม่ปอเพิ่น
อ๋อจ้ะ
ครับ
อันนี้
เลยเหลืออยู่3,000นอเลยนี่
<chuckles>
ที่ค่อยๆขี่ไปนี่นะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
ขี่เร็วไปเลยเดี๋ยวไอ้พ่อในน้ำบ่ทันอีก
<laughs> บ่เห็นส้นแล้วนะคันขี่ไว <chuckles>
ง่วงหม้องใดก็สิชวนจอดนอนดอกเท่านั้นล่ะ
แม่นค่ะ เท่านั้นล่ะ ฮอดยามใดก็ฮอดคือเก่าล่ะบ้านเรา
เนี่ยค่อยไปค่อยมาบางเทื่อฟ้าวอะไรก็บ่รู้แนวสิ
<chuckles> จ้ะ แม่น
กลับเลยอยู่บ่นี่ฮอดนี่
บ่แหล้ว
อยู่จักมื้อสองมื้อจั่งซี้บ่หรือไง
แม่นจ้ะเทิงลูกค้าล้างแอร์อยู่ อั่น อำนาจก็จองคิวไว้
ไฟเดินไฟอีก
แม่ยุ้ยก็บอกอยู่เทิงระบบไฟอยู่ออฟฟิศอีกนะ แต่สายเมนก็บ่ทันได้ดึงมา มื้อนั้นก็เฮ็ดใส่ชั่วคราวซื่อ
ไปก็มื้ออื่นก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังดอก คือเช้านี่คือบ่ได้เฮ็ดหยังแท้ล่ะ
แม่นๆ ก็คือ
มื้ออื่นค่อยสิเริ่มงานนะครับ ยอมรับว่าบ่ฮอดนี่ แม่น เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก เบลอ
13 นี่พักผ่อนซะไป
ใช่ ยังไงก็เบลอ ถ้าสิไปปุ๊บปั๊บเฮ็ดงานนี่ โอ้ย ตายยังเครียด
บ่ได้
แม่นครับ เดี๋ยวไปล้างหน้ากันพี่น้อง ให้ชื่นอกชื่นใจกัน
อันนี้ก็สิล้างหน้าคือกันจ้ะ ล้างคือกัน
ไป ไป
มาถึงแล้วจ้ะพี่น้อง ถึงบ้านนะคะ อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย <coughs> ไอ้บอสเราก็หลับแล้ว <laughs> โชเฟอร์ของเรานะคะ ขอบคุณ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่ตามไปให้กำลังใจนะคะ ล้นหลามเลยค่ะ พี่น้องคะ ม่วนนะคะ เทิงม่วนเทิงเมื่อย โอ้ย น้องมีกับแบบ ขออนุญาตนะคะ เป็นแบบว่าปวด พอดีวันนั้นของเดือนนะคะ กะเทิงแบบแล่นลงมากับปวดท้องหอบท้อง เทิงเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหยัง การแสดงกะหลาย แบบเฮากะมีการสลับการแสดงกับการร้องเพลงนะคะ กะม่วนซื่นโฮแซวกันนะคะ ขอบคุณ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านจริงๆนะคะ ที่ให้กำลังใจทีมงานแสงทองฟินแลนด์ของเรานะคะ ล้นหลามดีอกดีใจทุกคนค่ะ นักแสดงทุกท่านตั้งใจทำเต็มที่นะคะ เพื่อให้พี่ให้น้องเฮานะคะ มีความม่วนซื่นนะคะ จั่งใดกะฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้รอบถัดไปนะคะ นาริตะไลฟ์รอบถัดไปนะคะ วันที่ 19 นะคะ พ้อกันรอบที่ 26 ยิ่งใหญ่อลังการเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อน น้องมีขออนุญาตขอตัวพักผ่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> ขออนุญาตพักผ่อนนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ